สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ Kilmore Quay นะคะ ที่ Wexford นะคะ เพื่อนๆจ้ะ พอดีขับรถเอ่อกำลังจะกลับกันนะคะ แล้วอันนี้มันเป็นทางออกอาจารย์แล้ว ทีเนี้ยเห็นบ้านนะคะ เป็นบ้านแบบว่า เป็นบ้านแบบบางหลังก็จะเป็นบ้านโบราณนะนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็คือว่าอันหลังคาเป็นหลังคามุงจากนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเขาเรียกว่า thached roof นะคะ เป็นหลังคามุงด้วยหญ้าค่ะ แต่ว่าตัวบ้านก็ยังเป็นปูนอยู่นะคะ เหมือนก็เลยนึกถึงว่าเออเหมือนแถวบ้านเราเลยแถวบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสมัยก่อนเนาะก็จะเป็นหลังคามุงจากแล้วก็เป็นบ้านไม้หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าหลังคามุงจากแล้วก็เป็นแบบว่าฝาไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลงมาถ่ายนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เดินไปแบบว่าอีกสักระยะหนึ่งก็จะเห็นเป็นแบบว่าสลับกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็คือมีทั้งแบบว่าหลังคาที่เป็นมุงจากแล้วก็เป็นหลังคาที่เป็นแบบว่าสมัยปัจจุบันก็มีค่ะ สลับกันไปเนาะจ้ะ จากที่สังเกตนะคะก็คือเอ่อหลังคานะคะมันจะหนามากเลยค่ะ ก็คือเขามุงไว้หนาๆเนาะเพราะว่าที่นี่อากาศมันจะแบบว่าเย็นนะคะ เขาก็จะมุงไว้หนาเลยอะค่ะ แล้วก็เท่าที่สังเกตใกล้ๆมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นหลอดอะค่ะเพื่อนๆจ้ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเห็นลุงเดอบอกว่าเขาเรียกกันว่า straw นะคะ straw ก็คือเป็นแบบว่าเป็นหลอดที่แปลว่าหลอดอะค่ะ มันจะเป็นแบบว่าหลอดซ้อนๆกันซ้อนๆกันหลายๆชั้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันมันมันจะกันหนาวได้ขนาดไหนเนาะเพราะว่าก็ป้าหนาก็ไม่เคยเข้าไปข้างในเลยอะค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ก็คือได้เห็นแต่ข้างนอกเนี่ยค่ะ ก็คืออ่าบางบ้านเขาคงอยากจะแบบว่ารักษาหรือว่าสงวนไว้อะค่ะ เป็นแบบว่าเป็นบ้านโบราณเนาะเป็นลักษณะเออเป็นบ้านที่แบบว่าบ้านเก่าบ้านแก่อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้ที่เห็นนะคะ เดี๋ยวถ่ายชัดๆให้ดูนะคะ เพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ อันเนี้ยค่ะ ขอถ่ายเป็นมุมนี้แล้วกันนะคะ ดูนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ แดดดีๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเหมือนอยู่กับในนิยายเลย อันนี้พวกนกพวกอะไรก็ชอบมาบินมาเกาะ นะคะเพื่อนๆ
What we gonna do?
fifty p. What time is it now? Put fifty p and see.
One one hour, one euro from one hour.
Yeah, one hour. Just put it if you got. We're going to, yeah.
Minimum purchase. Yeah, one euro, yeah.
Yeah, do.
This one.
Yeah.
Well, the ticket come out. Yeah. อืมนะคะ ต้องเอาวางไว้ ให้เขาเห็น เวลาเขามาตรวจเขาจะได้เห็นนะคะ ว่าเรามีแบบว่าจ่ายค่าที่จอดรถแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค
Yeah.
Happy Happy now
Happy now. Happy now.
Cafe.
Cafe.
What uh
The day is not over yet though.
what did you order?
I ordered a toasted special on brown bread, and a toasted special is ham, cheese, tomato and onion.
And onion.
And then with a garlic mayo with a few chips on the side and a latte, cafe latte.
Okay.
What did the boss have?
The same, but I have hot chocolate.
Same, same. Follow.
ร้านน่ารักจังมีเป็นแบบว่ากั้นเป็นช่องๆนะคะ น่าจะเกิดจากโควิดอะค่ะเพื่อนๆจ๋าเขากั้นเป็นช่องๆเลยอะ
ได้มาแล้วนะคะ แฮมชีส toast นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ hot chocolate นะคะ เครื่องดื่มของป้าหนานะคะ ในวันนี้นะคะ จบทริปเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงขอลากันแค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ